กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มาพบมาพ้อกันกับบ่าวก้อยขมคนขายรถ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ทางบ้านเพิ่นส่งมาให้ฝากขายเด้อครับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นรถเพิ่นเองนั่นแหละเพิ่นถ่ายเองพร้อมรถบ้านๆแต่ว่าเพิ่นเอามาให้ผมลงขายให้นะครับ เบอร์โทรอิหยังก็ติดต่อนี่เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่เป็นของเพิ่นโดยตรงเลยนะพี่น้อง เป็น Toyota Soluna ปี 98 เพิ่นว่าสภาพก็ที่ผมลงได้เลยเบิ่งตามที่ผมลงนะครับ จังใดก็โทรไปสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรนี่ได้เลยครับผมนะครับผมก็เอาลงให้เพิ่นนะครับ เพิ่นขายในราคา53,000เพิ่นว่านะครับ53,000รายละเอียดจังใดก็สอบถามเพิ่นเบิ่งเอานะครับ ก็มาประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งให้แฟนเพจหรือพี่น้องลูกค้าผู้ใดอยากใช้ก็ลองไปเบิ่งนะครับ ราคา53,000ครับ Soluna ผมก็ถือว่าเบิ่งในนี่ก็ ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าก็จังใดก็ไปเบิ่งเอาเองโลดครับเพราะว่าผมก็บ่ได้ว่าสิรับรองหรือว่ารับอิหยังรับประกันหรือว่าจังใดผมก็บ่สามารถที่สิติอิหยังได้เพราะว่าผมก็บ่เห็นรถนะครับก็สอบถามเพิ่นเบิ่งเอาเด้อครับ เพิ่นอยู่ขอนแก่นครับอยู่ขอนแก่นรถอยู่ขอนแก่นนะผู้ใดสนใจก็ลองโทรปรึกษาเพิ่นเบิ่งนะครับ เพื่ออยากได้เอาไว้ใช้ก็ตามรูปนี่มันก็งามๆเนาะแต่ว่ามันเป็นกระจกหมุนมือแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับพี่น้องกระจกหมุนมือเกียร์ธรรมดา เครื่องก็น่าจะเป็น1,500มั้งประมาณนั้นครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดครับตอนนี้กำลังเก็บงานไมตีเอกอยู่เนาะครับพี่น้องนะครับก็เก็บงานเดี๋ยวจังใดแล้วจังใดก็สิเอาลงให้ได้ชมได้เบิ่งกันนะครับแต่ว่าไปไสก็ไปยากครับช่วงนี้โควิดนี่มันระบาดหนักครับพี่น้องรอบนี้ถือว่าหนักคักเลย รอบสามเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากรถก็หายากนะครับ ผมไปไสก็ต้องเสี่ยงนะครับก็ด้วยความห่วงใยก็ดูแลฝากดูแลเจ้าของนำเด้อเป็นน้องเด้อไปไสมาไสก็ควรระวังนะครับใส่แมสป้องกันนะครับใส่ผ้าปิดจมูกหรือว่าเป็นหน้ากากหรือว่าเจลนะครับล้างนะครับแอลกอฮอล์นะครับเพื่อสิได้ป้องกันเจ้าของและคนอื่นนะครับช่วงนี้โรคมันรุนแรงครับร้ายแรงนะครับบางครั้งนี้ก็สวยนะครับนะพี่น้องอุปกรณ์ยางอะไรก็ยังมีนะครับแต่ก็ไปเบิ่งกันเอานะครับ ผมนั่นก็ต้องเห็นด้วยตานะครับผมว่าเบิ่งไปตามรูปเว้าไปตามรูปนั่นแหละมีฮอดอิหยังนะ service นะ book service ภาษีก็64นะตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ